ค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำยำวุ้นเส้นของเรานะคะ วันนี้เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ มีหอมใหญ่ซอย มะเขือเทศขึ้นช่ายหั่น ปลาหมึกลวก กุ้งลวก เห็ดหูหนูแช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ลวก วุ้นเส้นแช่น้ำลวกนะ หมูสับลวก หมูสับรวน แล้วก็มีน้ำทั้ง4อย่างนะคะ ก็มีน้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา น้ำตาลเชื่อมนะ 4อย่างนี้อัตราส่วนเท่าๆกัน ถั่วลิสง ทอดแล้วก็พริก โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นเนาะ มาทำน้ำกันก่อนนะคะ น้ำเนี่ยเราจะทำในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ มีน้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลเชื่อมเนาะ น้ำกระเทียมดอง ตีมาช้อนอันนี้เนาะ น้ำมะนาว น้ำปลา สัก2ช้อน น้ำตาลเชื่อม โอเคเราก็ใส่พริก ได้แหละ ใส่หมูสับ หมูวุ้นเส้น ใส่เห็ด ปลาหมึก ใส่กุ้ง ใส่มะเขือเทศ ใส่หมดเลย หมูสับอีกนิดนึง แตกหน่อย เลยหมดเลย ใส่ถั่ว ไม่ค่อยเผ็ด เลยแล้วกัน ใช่เนี่ย